แฟนๆช็อกเห็นหุ่นนางเอกลูกหนึ่งลีนไร้ไขมันจนน่าเป็นห่วงดูแลตัวเองหนักมากจริงๆสำหรับนางเอกหน้าเด็กเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรซึ่งปัจจุบันอายุเข้าวัยเลข 4แถมเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแต่ออร่าความสวยสะพรั่ง หุ่นก็แป๊ก็ลีนขั้นสุดจนหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้เมื่อเห็นภาพล่าสุดของเธอในอินสตาแกรมเจเนียนีเลเวนสาวเจนี่มาในชุดเดรสสั้นสีม่วงโชว์แผ่นหลังที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อไร้ไขมันแฟนๆต่างคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเพราะภาพนี้แม่ดูผอมแห้งเกินไปอาทิชอบพี่เจนนี่ตอนมีน้ำมีนวลยิ้มคือสวยน่ารักมากผอมมากเกินไปไม่ควรมีค่านิยมแบบนี้ดูป่วยสวยงับบก แต่อยากให้มีน้ำมีนวลกว่านี้เหมือนที่ตอนแสดงละครแต่ก่อนฮับบกด้วยความเป็นห่วงค่ะคุณผอมแห้งมากเกินไปแห้งแกรนจนกระดูกทุกส่วนโผล่เพิ่มเนื้อสักนิดจะแลดูสุขภาพดีเพรียวสวยเลยค่ะเป็นห่วงสุขภาพนะ ผอมเกินไปผอมมากไปค่ะเพิ่มอีกสักหน่อยจะสวยมากแม่สวยอยู่แล้วร่างกายแข็งแรงแม่อย่าลดน้ำหนักมากไปกว่านี้นะอยากให้ดูมีน้ำมีนวลกว่านี้นิดนึงกำลังสวยเลยนี่ออกแนวน่ากลัวไปแล้ว